ปิดอ่าวฝั่งทะเลอันดามันคืออะไร และทำไมต้องปิดอ่าวอันดามัน วันนี้เราพาไปไขข้อสงสัยกันค่ะ ปิดอ่าวคือมาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำบริเวณพื้นที่หนึ่งในฤดูสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อน ให้มีโอกาสขยายพันธุ์และเจริญเติบโต ทำไมต้องปิดอ่าวฝั่งทะเลอันดามัน จากผลการวิจัยของกรมประมง พบว่าพื้นที่บางส่วนของจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ และตรัง เป็นแหล่งที่สัตว์น้ำที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมาผสมพันธุ์ วางไข่ และเลี้ยงตัวอ่อน ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนของทุกปี เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ และรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำเหล่านั้นให้ยั่งยืน กรมประมงจึงประกาศใช้มาตรการปิดอ่าวฝั่งทะเลอันดามัน ในช่วงระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายนของทุกปี โดยอนุญาตให้ใช้เครื่องมือทำการประมง 13 เครื่องมือในการจับสัตว์น้ำในพื้นที่ที่กำหนด แล้ว 13 เครื่องมือประมงที่อนุญาตให้ใช้มีอะไรบ้าง 1. อวนลากแผ่นตะเข้ 2. อวนล้อมจับปลากระตัก 3. อวนติดตาปลา 4. อวนปู อวนลอยกุ้ง อวนหมึก 5. อวนครอบ อวนช้อน หรืออวนยกหมึก 6. ลอบปู 7. ลอบหมึกทุกชนิด 8. ซัง 9. คราดหอย 10. อวนรุนเคย 11. จั่น ยอ แร้ว สวิง แห เบ็ด สัปนก ขอ ลอบ ฉมวก 12. เครื่องมืออื่นใดที่ไม่ใช้ประกอบเรือกลขณะทำการประมง 13. เรือประมงที่มีขนาดต่ำกว่า 10 ตันกรอส เพื่อปกป้องและรักษาสัตว์น้ำมีโอกาสแพร่ขยายพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สัตว์น้ำเศรษฐกิจของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นปลาทู ปลาลัง ปลาโอ เพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ เกิดความยั่งยืนของทรัพยากรสัตว์น้ำ จึงขอความร่วมมือชาวประมงทุกท่าน ปฏิบัติตามมาตรการ คุ้มครองปลามีไข่ อนุรักษ์ไว้ใช้อย่างยั่งยืน